ห้ามปลูกต้นไม้ใหญ่ใกล้บ้าน
คนโบราณนะคะ ท่านก็มีความเชื่อกันนะคะว่า ห้ามปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้ใกล้บ้าน โดยในความเชื่อนั้นนะคะ เขาก็บอกไว้ว่า อย่าปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้ใกล้กับบ้านเรือน เพราะต้นไม้ใหญ่นั้นจะเป็นที่ชอบสิงสถิตของวิญญาณเร่ร่อนที่ไม่มีที่อยู่อาศัย หากวิญญาณพวกนี้สิงสถิตอยู่ใกล้บ้านใด จะทำให้บ้านหลังนั้นเป็นอัปมงคล จะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการถูกหลอกหลอนทำให้ผู้คนภายในบ้านนั้นหวาดกลัว หรือวิญญาณเหล่านี้อาจจะขโมยกินเป็ดไก่ หรือสัตว์เลี้ยงได้ และว่าต้นไม้ใหญ่นี้สร้างเสนียดจัญไรให้แก่คนในบ้านได้ด้วยทำให้บ้านเรือนเกิดความวุ่นวาย หาความสงบสุขไม่ได้ แต่ความหมายที่แท้จริงแล้วนะคะ ต้นไม้ใหญ่ถ้าอยู่ใกล้บ้าน จะเป็นอันตรายแก่ตัวบ้านเรือนและผู้คนในบ้านได้ ไม่ว่าจะเป็นการชอนไชของรากไม้ ซึ่งจะทำให้บ้านเกิดทรุด หรือจะเป็นการแผ่กิ่งก้านของต้นไม้ จะทำให้สัตว์ที่น่ารำคาญ หรือสัตว์ที่มีพิษเข้าไปภายในบ้านได้ อย่างเช่นนะคะ พวกงู พวกมด และสัตว์มีพิษอื่นๆ ที่สำคัญนะคะ เมื่อเกิดพายุ กิ่งก้านต้นไม้อาจหักลงมา ถูกข้าวของเสียหายได้ และที่อันตรายไปกว่านั้นนะคะ ก็คือลำต้นของไม้ค่ะ อาจจะล้มลงมาทับบ้านเรือนทำให้บ้านนั้นพังทลายเสียหาย ส่งผลให้ผู้คนนั้นอาจจะเป็นอันตรายได้รับบาดเจ็บ ถึงขั้นเสียชีวิตได้ นี่ก็เป็นเหตุผลที่แท้จริงนะคะ ที่คนโบราณค่ะ เขาจะคิดหาอุบายนะคะ ไม่ให้ปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้ใกล้บ้านนั่นเองค่ะ